ต้นไม้นี้สวยมากเลยค่ะ เพิ่งจะผลิบาน คล้ายๆใบโพธิ์เหมือนกันนะคะ จากที่กำลังบานดอกสวย กลีบสีเหลืองก็จะหายไป กลายเป็นดอกตูมๆ แล้วก็บานออกมา อันนี้ ถ้ามีลมพัดแรงๆก็ ขาวๆนั่นก็จะหายไปหมดเลย ให้มองเห็นในภาพกว้างๆนะคะ วันนี้มาอัปเดต การก่อสร้างโบสถ์ทรงไทยที่วัดพุทธวิหาร อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ เป็นภาพที่คุ้นกันดีใช่ไหมคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่เดินเข้ามาแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือว่าคอนเทนเนอร์หรือเป็นบ้านพัก ตรงนี้ค่ะที่ตั้งตรงนี้ ได้หายไปแล้ว แต่ว่าคอนเทนเนอร์ที่เขาใช้เก็บของ ข้างในรั้วนั้นยังมีอยู่ แล้วก็ ปกติแล้วเราก็จะเห็น ตัวอาคารของโบสถ์อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้จะเห็นว่ามีพลาสติกคลุมมีตะข่าย เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฉาบ ฝาผนังด้านนอกของอุโบสถ แล้วก็เข้าใจว่าเป็นการกันฝนตกนะคะ จะได้ไม่เปียก แต่เราจะมองอะไร เห็นได้ไม่ชัด นะคะ เพราะว่าพลาสติก คลุมไว้ แต่ก็ทราบว่าได้มีการ เริ่มฉาบไปแล้ว แล้วก็ เชื่อว่าอันนี้จะเป็นขั้นตอน ที่สุดท้าย และหลังจากนั้นก็จะมีการติดตั้ง ส่วนประกอบที่ใช้ประดับ โบสถ์นะคะ อย่างเช่นใบระกาหางหงส์ แล้วก็ ช่อฟ้านะคะ ประตูติดแล้ว หน้าต่างติดแล้ว แล้วก็ เป็นเสาหินอ่อน ก็เข้าใจว่าได้ทำแล้วนะคะ เคยเห็นภาพค่ะ สวยมากเลย ตัวหิน เดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆ อันนี้อากาศดีนะคะ แดดออกอุ่นมากเลย มองจากภายนอกแล้ว ก็เสร็จแล้วอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าขั้นตอนตรงนี้เรียบร้อยสมบูรณ์ ได้ทราบว่าข้างในก็ได้มีการ จัดเตรียม ขนย้าย อย่างเช่นในครัว แล้วก็ มีการทำ เขาเรียกอะไรคะ อาสนะสงฆ์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ โต๊ะ ที่จะต้อง ตั้งองค์พระประธาน ก็ได้มีการเริ่มติดตั้งแล้ว จากเมื่อครั้งที่แล้วได้มาอัปเดตก็นานพอสมควรเลยค่ะ เดือนกว่า นะคะ แล้วไม่ได้มาเลย ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วก็มีประโยชน์มากเลย ได้ข้อมูลที่ดีๆนะคะ จากว่าที่ไม่เคยรู้จักและไม่เคยได้ยิน แล้วก็ท่านพระอาจารย์ ท่านก็ให้ข้อมูลที่ละเอียดและดีมาก เรื่องด้วยที่ว่าท่านเคยศึกษาทางด้านนี้มาก่อน หลังจากนั้นพระอาจารย์ใกล้รุ่ง แล้วก็พระอาจารย์กิติชัยก็ได้ช่วยกัน ซ่อม หมายถึงว่า ขัดใหม่ ทาสีใหม่ ทาแล็กใหม่ คือทำให้มันดูดีและสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะนำมาติดตั้งในต่อไป ที่เข้าใจว่าจะเป็นวันที่ 31 สิ้นเดือนนี้อะค่ะ ก็จะมีการนำมาติดตั้งที่อุโบสถหลังนี้ ซึ่งก็ดีนะคะ เราก็ได้เห็นภาพ ถึงการดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็ได้ดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ ก็ใกล้เสร็จ มากทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจะลองหาโอกาสนะคะ ว่าขอเรียนอนุญาตท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดว่าให้เข้าไปถ่ายภาพข้างในได้ไหม แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ขอ สวัสดีณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ไปกดกริ่ง และก็ได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสให้เข้าไปด้านในเก็บภาพในอุโบสถได้ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ใกล้รุ่งและพระอาจารย์กิติชัย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการสร้างโบสถ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ท่านที่สนใจติดตามชมคลิปได้นะคะ โดยเข้าไปที่ YouTube SuwannaphoomShow มีทั้งหมด 4 คลิปด้วยกัน ขอสาธุและอนุโมทนากับทุกท่านค่ะ